สี อยู่กลางดงลีภูเขาเทียนกว้าง สองตัวผัวเมียปะกันสิบสร้างปุกแป่งห่างนอนซอใสคนเอาขี้พลอย ขึ้นสู่ไปไม้ที่กลางป่าอ้อแขมปง กันเสร็จพร้อมแล้วตามไผ่ประสงค์หาแม่นกก็ส่งขับผ้าแก่กาเหมือนบ่อปอนั้นในย่านเดือนห้าก็ไข่ออกมาแล้วฟัก <coughs> เมียมีบุตรตา ดูนาสอบหัก มีขนอ่อนอ้อยเขียวงาม จึงปากันเลี้ยงลูกน้อยตั้งสามบ่มีความหม่นหมองโศกเศร้า กันตัวผู้ไป ตัวแม่อยู่เผาหักษาหอมแปงลูกหัก เอาปีกเกิงปกอกนางอวบพัก ว่าแดดต้องลมเจย กันแล้วและหุ้งหอนสูดบินเสย หัวใจแม่เลยเมียนจักแตกอา วันหนึ่งนั้นเฮ้ยเคาะไล่แกกะสยองตุยตันปอโนก เจ้าจิงลีลาไก่กาใหญ่ยก จากคงขิดห้องหลังนอน ไปแอวสอดใสมาไลเกสรหาตามป่าดงดอนภูเขาเทียนธรรมภูเขาเทียนธรรม
แย่เป็นจะได้นกกระจับ
นกกระจาบมันดอกบัวหลวงหลวงหุบไว้
อ๋อตัวผู้ตัวแม่โดนฮุบ
หุบไว้ หุบตัวผู้ไว้
เออ
ตัวผู้นั้นไปสอดเสาะไปสอนมาให้ลูกให้แม่กินกะจะนี่ก็ไผไม้ปลาไผไม้ปลาแล้วก็ไอ้ตัวแม่ตัวแม่นั่นก็หาให้หอนวันลูกไผไม้ลูกให้หมดแล้ว
ครับ
เทวดาก็ตะแหลงฮุบแม่
อ๋อ
ตะแหลงฮุบนกตัวผู้ไว้
อืมอืมอืม
แจ้งดีขวายงามก็เปิดบานจ้ะกะ
อืมอืม
บานก็ตัวผู้ออกมาก็มาหาตัวแม่มาแม่แม่ตัวแม่ตัวเออ
เป่าวง
เป่าวงให้หอนวันตุกกำนี่ก็อันนี้แบบผัวน่ะไปคบจู่ชู
อืม อ่าอ่าอ่า
เมียชูบ่าวชูเมียอีสน่ะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจผิดกัน
เข้าใจผิดกัน
อืม
เกิดจัดได้เจนได้ก็บอกฮือปะฮือปบนกตัวแม่น่ะนะ
อืมอืมอืม
ตูนเข้ากองไฟตายตัวลูก
เริ่นนั่น
ไอ้ตัวผู้นั่นก็เกิดมาจัดได้เจนได้ก็ขอฮือปะฮือปบหาไม่นะ
อ่าอ่าอ่า
กระโดดเข้ากองไฟตายด้วยกันให้หมดเนาะ
เออนั่นโอ้แต่อ้องหมดจังโอ้ไปดีอินโด
ตายอ้องหมดเลย จัดเอาหวีไก่น้อยเนี่ย
อืม น้ำตาปะย่อยเนาะ